กัดกัดกัดไม่กินได้เลย
ฮะ
กัด
ร้อยยางร้อยยาง เคยล้วงมายี่ขวาบันที น้องข้าง
กัดไม่กินได้เลยเนี่ย
ฮะ
กัด
เคย
ไม่ตายเลย
ไม่จับอ่ะ
เออพ่อเราเครื่องโหลดหรือ
ตายเลยเลย
ฮะ
ไม่ตั้ง
วิ่งไปขวด ก็วิ่งไปตรง ได้อะ มันดัวมัน ลมถือข้าว ไอ้บ้าน เรื่องมันโกงไอ้นี่ นี่โกง เออชอบโห่ไปนะ ไปเลยนะ
ไม่ป้าดูมามั่ง
ได้เรื่องไม่ป้าตาต้นมาได้เรื่องตั้งกัน ไม่รู้ป้า
นู้นไปขึ้นนั่น
เดี๋ยวนี่ต้องซื้อไปกองสู้เลยนะยังมาไป ต้องไกลมา เดี๋ยวเลยที่บ้านอ่ะ
ไม่เชื่อมด่า
หืม
กูเชื่อมด่า
มันรุดรุดเท่าไหร่
กูเชื่อมนี่ เชื่อมขึ้นมาถึงรักเลยเดี๋ยวนี้เอากันดังเงียบกว่าดูหรอก
อย่าอยู่นะอยู่ไอ้เนี่ยก่อนนะ
เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อย
นี่แทกไปแทกมาเลย ต้องดู
ไม่เหนื่อย
คุณบัลลังก์เกี้ยเหนื่อยเลยล่ะ
สูกว่าไม่ดีเลยหนู สูกว่า มาไม่ได้เอาเป้าที่นี่เดี๋ยวพอปลาพวก
แต่กว่าที่มันนี่ก็มีลมพวกกันไม่ดึงเลยยาดันเลย
ฮะสูกว่า ว่าแต่สูกว่า รู้ด้วยไม่ติด หรือว่าซื้อ มันเม็ดว่าซื้อเราสตาร์ทสตาร์ทแต่มัน มันหมดเพราะมันหมดเหรอ ก็ล้างเอาไว้
พอมากวนนึงมาไกลอันเลย
มาก็วิ่งที่สนามวันนี้
ชวนกันน้ำ
น้ำเบื่อมาแค่คุณไหวแต่เราเราขี้รักวิ่งเราร่วมวิ่งแต่ว่าไม่
มาก็วิ่งกันเลย